เอา เดี๋ยว เอา เป็น เออ ติดลบเลยล่ะ เอาละผมก็ กราบขอสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับเกม Cookie Run Over อีกแล้วนะครับผม Cookie Run ชมศึกนะครับผมก็ โอ้ก็อยากเล่นไง โหลดเพื่อนชวนมาก็เล่นเลยครับผม วันนี้เป็น อี พี ที่สองแล้วเนาะ ครับมาลองเล่นกันก็ได้เนาะ เลเวลแปดแล้วนะครับผม ไม่รู้ตอนแรกว่าเท่าไหร่นะ ครับก็ประมาณนี้ นะมั้ย คะแนนมันจะคูณขึ้นเลยมันจะได้หลายตัวนี้ มันดีครับตัวเนี้ย ทุกตัวดีนะผม ผมขอบอกเลยว่าทุกตัวมันดี อะไรนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกูเล่นคุกกี้รันนะครับ ไม่ใช่ไมค์ครับจะได้พูดแบบนี้นะ เออ ครับ อืม ถ้าอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์บอกไว้ใต้ล่างคลิปด้วยนะครับผม ก็อย่าลืมกดติดตามและกด subscribe กันด้วยครับผม กดติดตามเข้ามาเยอะๆนะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปนะ นะ อันเก่าไม่รู้กี่คนคนที่ชอบ ประมาณนี้ครับ เล่นคนเดียวกับสอง สองล้านแล้วนะ เอ๊ะ ครั้งนี้จะไม่ชน แต่สุดท้ายกูก็ต้องชนอยู่ดี ถ้าคลิปนี้มีคำหยาบก็ขออภัยหน่อยเลยแล้วกันนะครับผม อย่าก็ประมาณนี้ เนาะ เนี่ยผมอืม เออขึ้นแล้วเว้ย ครับผมขึ้นบ้า สามล้านแล้ว ทางล่างสี่แสนแล้ว เนาะ เอา ลืมครับผม อยู่สามล้านห้าแสนเองครับผม เดี๋ยวก็โดนแซงนะครับผม เรามาเล่นกันใหม่แล้วกัน โอ้ ถ้านี่ก็ดียัง อ่าอ่านะ เอาเดี๋ยว ทุกคนครับช่วยบอกผมหน่อยว่ามัน stream สดยังไงเนาะ ก็ถ้าอยากให้ stream สดก็คอมเมนต์บอกไว้ใต้ล่างคลิปเลย แล้วก็บอกว่ามัน stream ยังไงนะครับผม วิธี stream สดเนี่ยผมทำไม่เป็นจริงๆนะ ครับอ่า กีฬาโอ อะไรนะโอเวอร์หรือเปล่า ศึกหนีอะไรนะ เนาะ อ๋อโดดครับไม่ ครับอ๋อให้กระโดดไปแบบนี้เรื่อยๆมันจะได้คะแนนนะ ใช่ไหม ขึ้นล้านแล้วครับผม คะแนน ผมบอกแล้วเป็นคนนำผมครับ เดี๋ยวขอกระโดดเอาคะแนนเหมือนกัน หมื่น เออ ชนนะผม โอ้ คะแนนเก่าดีกว่าเลยนะ เออโอ้ แพ้เลยชิบหายอะ ล้านเจ็ดนะฮะ โคตรแกลกนะครับโอ้โหเข้าไปสี่ล้านกันนะ เหลือเวลาอีกหกนาที เนาะ อืมเดี๋ยวเพื่อเปิด สามทีเอง อืม อืม ไม่อยากรอเลย ขอแบบไปเล่นรอแล้วกัน <laughs> อื นะครับก็พวกนี้เลเวลสี่เลเวลห้าอันนี้มีตัวเดียวเลเวลหก อันนี้ก็เลเวลหนึ่งเนาะนี่ครับก็จะ ผมจะเอาเนี่ยให้ได้เลย แล้วก็ตัวนั้นเนาะ ตัวนี้เพิ่งได้มาเนี่ย เมื่อกี้นี่เอง เพิ่มเพื่อนนะ เดี๋ยว ไม่มีเพื่อนเลยอยู่เพื่อนที่อยู่ใกล้นะ เออขอไปวิ่งก่อนแล้วกันเนาะ ตันเลยนะ ครับ ไปท้าเพื่อนดีกว่า ไปที่ด่านเดิมแหละ ป่า ป่าทะเลเลยเนี่ยเออขอ ท้าเจมเลื่อน ขอเป็นด่าน เออพิเศษนี่ก็ได้นะ อันนี้ผม นะครับผม วิธีชนะเดี๋ยวผมจะบอกแบบง่ายๆเนาะ เราต้องเก็บพวกหมีสีม่วงนี่ด้วยนะ มันจะขึ้นคะแนนเยอะ ในหมุนสามร้อยหกสิบองศา ชืบไม่โอ้โห เนี่ย อ้าว อย่าเพิ่งตาย อ่า เดี๋ยว กูจะกากขนาดนั้นเลยล่ะ เราจะก็ตายละอ่ะชิบหาย จึ๊บ ขอเหอะขอเหอะ จึ๊บ จะสี่แสนยังสี่แสนยัง สามแสนกว่าอยู่เลยล่ะ เอ้า โอ้แพ้ผม อืม แพ้ นะ ลงกันได้ไป หาเพื่อนเพื่อนนี่ อืม ขอสองคนนี้แล้วกัน มาเล่นกันนะ ของรางวัลมาแล้วผมเหรียญที่สะสมไป โอ้ เจ็ดโอ้เจ็ดเออมามามา แล้ว นี่ก็ได้ ตึ๊บนี่ครับ อืม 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 อะไรเนี่ย เลเวลหกแล้ว เนี่ย ได้อันนี้มา เพิ่มเป็นยี่สิบอันเนาะ ตอนนี้หล่นจากอันดับสองไปอันดับสาม ต้องรอเลย เดี๋ยวก็ ยังไงดี จบเลยดีกว่าเนาะ เออ อยากจบเลยนะ อยากแคสเกมไหมครับอ่ะ เออ คลิปนี้ไม่ใช่ในก่อนละกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กันด้วยครับ ผม ก็กดกระดิ่งครับผมเมื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยจ้ะ โอ้ ก็ ไปละบ๊ายบายนะขอบคุณมากที่รับชมถ้าใครดูก็ขอให้กด subscribe กดไลค์กดแชร์นะผม ครับผมถ้าใครกดขอให้หล่อขอให้หล่อรวยๆขอชื่อพ่อแม่ครับผม ขอชื่อขอให้ได้ขอชื่อดังร่ำรวยครับผมโอ้ ครับผมก็คลิปนี้ไว้ครับ อ่าแชร์ลงเฟซด้วยนะจ๊ะโอ้ คลิปนี้ไว้ครับก็ แชร์ครับผม ดูผลการแข่งขัน โอเคครับ